ก็ว่าเขาประจำ เขายื่นหัวตลอด ก็หมายถึงว่าคนเห็นแล้วว่าคนดู
คนดูเท่าไหร่นะ
พัน
โอ้
แก้วหนู ยังไม่รู้อะไรเลย
เป็นนี่ซูเปอร์สตาร์
ไม่รู้อะไร
เหมียวโทรศัพท์ให้พี่หน่อย ชาร์จแบตอยู่บนโต๊ะไม่ใช่ก็ได้ แต่ อ้าวชาร์จอยู่นี่
ยังเหมือนเดิม
ไม่เดี๋ยวไปปิดไฟ
เดินเข้าไปหยิบเอง
ปิดไฟเหรอ
ไม่หยิบโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์แล้วก็ปิดไฟออกมาเลยนะเหมียวโทรศัพท์สีฟ้า
สีเข้มมากตัวนี้
นี่ล็อตใหม่ป่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ฉันเพิ่งสั่งมา
ล็อตใหม่ใส่ไล่กว่าเดิม
ลงล่าสุด
เออไอเหมียวมันฉลาดเลย มันฟังกูปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ
เนี่ยขาสั้นเป็นยังไง
อันนี้เป็นยีน
ขาสั้นผู้หญิงแบบสไตล์ไหน
รวมชายหญิงจ้ะ
อันนี้3,200เนาะป้ายเนี้ย
จ้า
3,200
มาเลยพี่ผ้ายังใหม่อยู่เลยอ่ะ ของเพิ่งมาลงเลยจ้าคุณพี่ นี่ สวยเหมือนเดิมเลยนะ และที่สำคัญราคาก็คือ
โปรโมชั่น
ใช่ราคาดีมาก ผ้าดีค่ะ เอาไม่ใช่เลย เอาไปเลยเท่าเดิม2,200ตัวนี้สีอย่างเข้มเลย
มาดูนี่ดีกว่าพี่
เอาไปด้วยเลยป่ะเดี๋ยวลดราคาให้อีก
แล้วนี่กางเกงเนี่ยเหรอ
รีวิว
please แม่บ้านไงอะ
ให้ดู
ไม่ใช่อันนี้เป็นสีห้าสองแม่บ้าน
อืม
เป็นยีน กางเกงยีนค่ะ
ใหม่จ้ะ
เนี่ย
ดูตัวนี้ดิ
สีสวยว่ะ
เนี่ยค่ะ
ของตลาด
เข้มมาก
ของพี่เป็นตลาดทั้งวัน
สีสวยๆเลยพี่
ตลาดทั้งวันเหรอ
2,200ไปเลยจ้ะ
เธอดูตัวนี้ลายดอก
ตลาดเช้าตลาดเย็น
คนมันเยอะเย็น
เหมือนแม่
คนไปขึ้นรถตรงไหน
มก
ลายดอกผ้านุ่มๆอย่าง
เป็นอะไรขึ้นอยู่บ้านก็
ผ้าแดงค่ะ
สวยเลย
กับผ้าแดงไงผ้าแดง
ป้ายห้อยค่ะ
เยอะ
ไอเบนไม่ได้เรียกมันเลยนะมันก็เดินไปหานะ เชื่อละ
อย่างเงี้ยพี่มันจะเป็นสีแบบ สี สีเขาเรียกสีอะไร
ยีนยีนสี
สีกำลังฮิตเลยนะสีเนี้ย
สวยปัง
อันนี้ไม่ใช่เขาใส่เขาใส่
ไม่ได้เลยพี่
2,200 ส่งฟรีนะ
2,200เอง
ประมาณ100ตัวได้เลยลูกค้าบางลูกไป 105 ตัวนั่นนะ
2,200 ส่งฟรี
แล้วแต่ลูก
ใช่เหรอ
ส่งฟรีมาเองพี่ก็ได้รับไปเนาะ
ส่งฟรีเหรอค่าแท็กซี่เหรอ
เออไปค่าแท็กซี่ไงก็บอกก็เออ 200ไง
ค่าแท็กซี่ไง 200
พี่ก็ได้รถไปนะ
เอาว่า เออได้ค่ารถด้วยนะ
เออ
ดูตัวนี้มีงานปักด้วยนะคะ
เดี๋ยวเขามีลูกค้า
ใหม่มากเลยอ่ะ
ว่าเอง นะคะตลาด
ไม่แถวนั้นก็มันน่าจะในบ้านตัวใหญ่ๆเยอะ
เนี่ย
เออนี่ไง
อ้วนท้วม
ในกระสอบมันออกแค่นี้แหละ
ตัวเท่านี้ไหมตัวเท่านี้
พี่เรา แบบเนี้ยเดี๋ยวจะโดนใบซองขาวนะ เดี๋ยวโดนซองขาวนะ
อันนี้เล็กเล็กเล็ก
เอ้ยพี่เขาบอกเล็ก
เฮ้ยนี่ไซส์เล็กใช่ไหม
ตัวเล็ก
ไซส์เล็ก
ซองขาวนะ
ตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียว
ตัวเล็ก
อันนี้ถือว่าเล็กใช่ไหม
โอ้โหงานดีนะพี่
ไม่ พี่เขาดูแถวไหนวะว่าเราแค่ตัวเล็ก
เราจะอยู่แถวนั้นเหรอ
ย้ายไปอยู่แถวนั้นดิแพท
แต่นั้นกินโรตีไง
โอ
อ๋อกินโรตีใหญ่กว่านี้เหรอ
้ เฮ้ยตัวนี้สี blue สวยมากเลยค่ะบลูยีน
ส่งฟรีไปเลยพี่ปกติไม่ส่งฟรีนะ
อุ้ยลายดอกสวยมาก
ส่งแต่ผ้านะคนไม่ส่งนะ
เฮ้ย คนเอาไปเลย
อืม
คนอยู่นี่ส่งแต่ผ้าไป
นี่
ดีสวย
สวยมากแม่โอ้ใหม่เนาะล็อตใหม่เลยนะ
หอมจังเลย
โหพี่ดู ผ้าอย่างดี
แล้วโก้รองเท้ามีไหม
รองเท้าไม่มีค่ะ
เนี่ย
มีแต่เสื้อ
มีแต่เสื้อผ้าผ้าอย่างดี
จริงๆ100ตัวนะขายสัก60 บาทก็6,000แล้วนะ
อืมเธอ 50ก็ 5,000แล้ว
เขา ขายตัวเท่าไหร่
เออลงทุน 2,200
เขาไปแลกกัน
กำไรแบบ100%นะพี่รุ่นนี้นะดูดิ
ประมาณถ้าเขา ตัวสวยๆอะพี่เขาก็ไปหา
เนี่ย
ไหนต้องไปแยกที่มันขายได้
เป้ายังไม่เปื่อยนะ ราคา2,200 ก็จริงแต่คือแบบ
ประมาณ 100
คุณภาพโอเคนะพี่
บางคนเขาขายไวก็
เนี่ย
ต้นทุนเท่าไหร่นะอันเนี้ย
20
20
22
ห้าเป้าแบบว่าแบบมันเปลี่ยนสวยจริง
มันต้องไปแยกอีกทีหนึ่งถูกไหม
ถ้าสีเข้มสีอ่อนพี่แบบ
นี่สวย
แยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยนะพี่นะ
มันทรงมันสวยมากอะ
เราคิดว่าไหนสวยแล้วก็แยกออกนะ
ใช่
เนี่ย
มันมีข้าวที่
หอมได้เลย
นี่ มีรี มี
เนี่ยลี
เนี่ย มีลี
ไม่เอา
มีว่ะ
รถ
รถ
ไซส์ดิอุ้ยมีคนรับแล้ว
อ่า
พี่ด้าขอบคุณค่ะ
พี่ดาเพิ่มมาพี่ดาเดี๋ยวส่งพร้อมกัน
ตัวนี้อ่ะ
พร้อมกันไปเลย
สอบนี้เอาแล้ว
ได้ค่ะ
ปกติไม่ได้ส่งฟรีหรอกพี่แต่ว่าช่วงนี้มันเงียบสงสารลูกค้าไง ก็เลยรีวิวปล่อยโปรส่งฟรีหมดเลย
Billabong ก็มานี่ตัวนี้เป็นแบรนด์ Billabong เช็ค
อืมมีระเบิดยังมาเลย โทษหรอ
ใครจะสั่งได้เลยนะคะของหนูเพิ่งมาลงใหม่ถ้ามีเยอะนะคะ
ลงปุ๊บเปิดรีวิวให้เลยนะพี่นะ
เนี่ยสีขาวขาวจั๊วเลยพี่ดู
ลูกชายแม่
ขาวจั๊วเลย
เก็บเลย ลูกค้าเอาละ
เนี่ยค่ะ บางตัวก็สีอย่างนี้เลย
2,000 2,000นะ ดูกระสอบไหนที่ขายสักถุง ได้ ไหนๆก็มาแล้วเปลี่ยนโชคเอา
<laughs>
ว่า
ไม่ถ้าเอาไปเป็นเสื้อมันก็ขายยังไงเลยถ้าเป็นกองนี่
เอาไปคู่กันเนาะ
มันดูน้อยนะมันไม่สะดุดตาจริงๆแต่ก็แบบสะดุดล้มเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ก็นี่ไง
เออหมายถึงว่า
มีเสียงไหมเนี่ยพี่
รับไปแล้วนะ
เอ้าทำไมมันกระตุกอ่ะ
เธอมันไม่นี่ดิไม่อัพใช่ไหม ลองสไลด์ไปอีกทีหนึ่ง พี่ดูผ้าขาว
เออได้ไปเจอ
เคยเข้ารีไหมอ่ะ
ไม่อะค้างเลย
ก็ลูกค้าโทรอยู่เหมือนกัน
ไหน
ใครโทรอ่ะแพทเธอดูที่ใครโทร
พี่มด
พันนึง
ไม่เห็นขึ้น
พันห้าพัน
พิมพ์ไปบอกเขาหน่อยว่าอย่าเพิ่งโทรนะไลฟ์สดอยู่
พันอยู่พันนึง
นี่แบรนด์ลีค่ะ
รีรวมผ้าส้มหมดแล้วนะ
ออกเลยลูกค้าออกหมด
หมดแล้ว
พี่มดไม่ทันอ่ะพี่มด
กี่ตัวเนี่ย100 ตัวเหรอ โอ
ประมาณ100
้
แสดงว่า iPad มันไม่อัปเดตอ่ะดิเธอ
ตัว เนี่ยดูพี่ ผ้าใหม่ๆสวยๆนะ2,200พอจ้ะ
เอ้าในนี้ไม่ขึ้นอ่ะ
ลีอีกแล้ว
มันหายไปเองเหรอ โห ไปนะเดี๋ยวจะแคปหน้าจอ
อันนี้กับตาย
อุ้ยลีอีกแล้วเด้อ
มียี่ห้ออะไรดังมั้ง
กระสอบ 2,200 บาทค่ะคุณพี่4-5ส่วนยีนผู้หญิงนะ
รีวาย
กระสอบละ
แรปเลอร์บี
2,200 ประมาณ100ตัวลูกค้าสวยๆเลยจ้า
แม็ก
คุณพี่สนใจอะไรคะสั่งได้เลยค่ะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วว่า
ดีถ้ามี10 บาทด้วย
คุณพี่โทรเบอร์ปกติได้ไหมคะพอดีไลฟ์สดอยู่มันรับสายไม่ได้
แชปค่ะ สวยครับขอบคุณค่ะพี่เอม อุ้ยตัวนี้สวยจึ้งมาก
เพิ่งขึ้น iPad อ่ะ
ใช่เนี่ยเพิ่งขึ้นเหมือนกัน
ลายดอกสวยมากพี่ส่วนมากเป็นพื้นนะลายเนี่ยจะไม่ค่อยมี แต่ส่วนมากคนก็นิยมที่จะเป็นยีนอยู่แล้ว
อืม มันสวยนะพี่บางทีมันแบบปนปนกันไปอยากจะได้ขายดีนะ สวยจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผ้าดีพี่ มันมีสีสันบ้างเล็กๆน้อยๆไม่เยอะ
ดีเลยเธอตัดเลี่ยนไง
แล้วตอนนู้นมันส่งอะไร
ผสมแบบ
เออ จะได้ไม่น่าเบื่อพี่
อ๋อมันมีหลายคนไม่ใช่เหรอ เป็นชาติ เป็นอะไรกับกล้องนี้
เธอดูซิลูกค้าโทรมาว่าไง
ยังไม่อ่าน
เป็นโต๊ะ
ยังไม่
ยังไม่อ่านเลย
อุ๊ย
อ๋อที่มาไม่ได้
สีชมพูสวยจัง
ฮัลโหลค่ะ
ใครที่จะสั่งสินค้าทักตอนนี้ทันอยู่นะพี่เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะไปส่งของแล้ว
เนี่ยข้างหลังกำลังแพ็
คือจะดูหลายร้านอยู่แต่ตัดสินใจมานี่ก่อน
คเตรียมอยู่
ด้านหลังออเดอร์ก็
ดูเยอะ
เตรียมไว้แล้ว
แน่น
โกดังทั่วเลย
เตรียมไว้แล้ว
เมื่อกี้เขาลดค่าส่งมาถึงรีวิวให้
ว่า ส่วนมากจะเป็นแกะ
9,600 ถ้าหาร
ๆอุ๊ยสวยนะเป็นผ้าสี
แ
มุกถ้าหาร
สวย
บ่งเลย
ป้ากระทิงนี่คิดเขาเท่าไหร่
ก็มัน 4,900
ถ้าเราสั่งกลัวเขางั้นไงเห็นมันงั้นไม่รู้ด้วย เลยอาจจะเขายังไม่แกะ
อ่านคอมเมนต์หน่อย
อุ้ยตัวนี้สวยอะพี่
ดีกว่าซื้อมา
ใช่ค่ะลดแล้วค่ะลดไป200ค่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหมใช่ค่ะพี่กระสอบใหม่ก็เป็น4ส่วน5ส่วนยีนแบบนี้เลย
400ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยว 5,600
ไอ้ ไอ้ วางไว้
แบรนด์ลีค่ะ
ก็ปกติราคามัน 4,900ใช่ไหมคะกระสอบนี้ถ้าเป็นกระสอบ
ร้อยร้อย 200 300แล้วแต่เอาแบบเนี้ยผม
ค่ะก็เหลือ 4,700 4,700บวก4,900
มัดนึง
นี่
เท่ากับ
ดูกระสอบพี่
เมื่อกี้ที่พี่โอนเลย
อยู่ตรงไหน
ไปเลือกเลยพี่ไป
ลีอีกแล้วจ้ะ
อ่าใช่ใช่ ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าข้ามไปถึงจะลดกระสอบ
เลือก นอก ไม่ต้องเลือกหรอกมั้ง
ค่ะ
อันไหนอ่ะ
ค่ะ
ไซส์ดีด้วยนะพี่ ไซส์แบบว่า28ถึง38บวกลบอ่ะ
แต่เลือกกระสอบ
ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะกระสอบมีเยอะมากนะพี่นะ
ไซส์กำลังขายเลยเนาะ งานแบบลงตลาดเช้าตลาดเย็นได้เลยนะพี่นะ
เนี่ยลูกค้านั่งดูไลฟ์สดเนี่ยเอากระสอบหนึ่ง
อ่ะ พี่คิดดู
เออเขาไม่ทันนะคิดดูดิเขาอุตส่าห์นั่งมาเนี่ยไม่ทัน
ใช่
ไม่ทันพี่ด้า
เนี่ยเขาเห็นของจริงแล้วนะพี่เขาเห็นของจริงๆนะ
ไม่ทันพี่ด้า
เอาอีกเอาเหมือนแบบนี้ลูกนึง
ไป อ่ะ
ป้ายมุกโอเค
เมาส์อยู่
โอเคจ้า
อ่ะพี่ใครสนใจนะคะสั่งได้เลย 2,200 นะคะแคปป้ายไปเลยโปรโมชั่นอยู่นะคะพี่รุ่นนี้ขายมาตั้งแต่ 2,900 แล้วนะ
เออ จนถึง 2,200อ่ะพี่คุ้มมากนะ
ใช่ อันนี้โปรให้
อ่ะ ใครสนใจรีบสั่งได้เลยค่ะ โปรโมชั่น 2,200 บาทนะคะ
สั้นรวมผ้า